สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวรอบดึก <laughs> ยำสะใบายนาง ใส่ขนมจีน ใส่ไอ้ยำมั่วซั่วนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ยำสะใบายนางใส่ขนมจีน ใส่หอยดอง มื้อนี้มีแต่ผักกาดจ้า กาดขาว หอมแดง คือบ่เห็นหุงเนาะ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า มื้อนี้ได้อันหมากไม้ ลูกชายก็กินข้าวอยู่ผู้เดียว กินข้าวรอบดึกจ้าพี่น้อง หมากลองกอง ลางสาดจ้า แล้วก็เลิกงานจ้าพี่น้อง ลางสาด ได้ลางสาดมาสองพวง มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า โอ้ เป็นวินวิน <laughs> ไปเฮ็ดงานมื้อแรกเป็นวินวิน ถืกพริกหน่วย มีอันนี้นำจ้า มีมังคุดด้วย จ้ะ ทานผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ อันหมากมังคุดนี่กัน เพื่อนบ้านเอามาฝากจ้า <laughs> เพื่อนบ้านเอามาฝาก เพื่อนบ้านมาเซฮัลโหล มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไปเฮ็ดงานมื้อแรกคือเป็นซี้เนาะ <laughs> ไปทำงานวันแรกคือเป็นแบบทรงลงเซ็งเลง มาจ้าพี่น้อง กินเผ็ดๆ ให้ซื่นกันนะเนาะ มาเด้อจ้า ใส่อันหอยแมงภู่ดองจ้ะ สะใบายนางใส่ขนมจีน มีหอยแมงภู่ดอง ซื้อมาแต่บิ๊กซีคือกันละพี่น้อง หั่นลูกโดดนำเด้อลูกเนาะ พี่น้อง หั่นลูกโดด เป็นหยังมื้อนี้ลิ้นข่อยคือพันกันล่ะ <laughs> ไปทำงานวันแรกยังเป็นเพลียๆ อยู่นะคะ มีพนักงานกับหัวหน้าสองคนพี่น้อง เวลาหัวหน้าข่อยลาวไปเฮ็ดธุระให้บริษัท ข่อยก็สู้ <laughs> ลูกค้าหลายๆ ก็นวลเลย งานลูกค้าหลายๆ เนาะ โซตายเลย เร่ง เร่งมือ ต้องเอาลูกค้าให้ทัน เอาลูกค้าบ่ทัน ลูกค้าผู้ใดเพิ่นถ่าโดนแล้ว เพิ่นก็ไป เขาก็ไม่รอ น้องสตางค์อย่ากวนนะครับ จ้ะ ใส่หอยดองก่อน มังคุด มังคุดกับลองกอง หน่อยๆ เสร็จแล้วพี่น้อง แกะออกมาแล้วสวยเลย เนื้อดีเนื้อสวย เนื้อใหญ่ๆ นี่ หางแต่แกะออกมานี่ เนื้อนี่บ่สวยส่ำเนื้อน้อยๆ สะใบายนาง ซื้อมาหั่นแต่บิ๊กซีจ้ะ นี่ก็ไปลวกก่อนเด้อจ้ะ ลวกก่อนนะ ไม่ได้กินดิบนะ ลวกก่อน ลวกก่อนแล้วก็มายำจ้ะ ลวกเสร็จแล้วค่อยมายำ เบิ่งจ้ะ พริกมันมาขอนอยู่ทางใต้ ซอยพริก ซอยพริกใส่ พริกสดจ้ะ ใส่พริกสด พริกสีแดงนี่เผ็ดเด้นี่ โทษค่ะ บ่ค่อยให้ลูกชายกิน ของดองยามคืน ลูกชายคนน้อย พ่อเพิ่นบ่ให้กินยามคืน ย้านลูกเจ็บท้อง หนูชิมกับคุณแม่ไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ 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 No problem. หนูอิ่มแล้วครับ หนูอิ่มแล้ว
โอ้ ทอดมันหมดเลย แม่ไม่ได้กินสักอันเลย ทอดมัน ทอดมัน
ไม่มีน้องฟาดเรียบ กับน้องจังฟาดเรียบ
เผ็ด
น้องจังกินหมดเลย
แซ่บจ้ะ หมาข่อยมันฮู้ฮู้ กินข้าวอันกับทอดมันปลา แล้วก็นั่งเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเฮา น่าคุย มาจ้ะ หอยดอง ผักกาดขาว งามๆ เป็นคนมักกินผัก มักกินผักหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันได้กล้าไปตลาด ย้าน ส่วนมากก็ซื้อผักอยู่ในบิ๊กซีนี่แหละ ซื้อผักอยู่ในห้างกลับมาบ้านเลย ซุมมะเขือเทศ ซุมพริกสดอิหยังก็หน้าฝนเนาะ สิปลูกผักกินช่วงหน้าหนาวจ้ะ ช่วงหน้าหนาวน่าจะผักหลาย แล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปซื้อของอยู่ตลาดสดปานใด เพราะว่าบ่ทันได้กล้าไป ไปเฮ็ดงานสิก็ซื้อผักอยู่ในบิ๊กซีแล้วก็แล้วเลยพี่น้อง ย้านอยู่เด้ เลยบ่ค่อยไปย่างตลาดสดปานใด เมื่อกี้เสียงผู้ใดทักมาบ่นี่ เลยปิดไว้ก่อน อิ่มแล้วพี่น้อง แสบ แสบปาก พริกอันแดงๆ นี่เผ็ดเผ็ด พริกสดไอ้หน่วยแดงๆ เผ็ด ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากช่องนี้ด้วยจ้า ช่องแม่วันแซ่บนัวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย